สวัสดีจ้า วันนี้มากินปลาหมึกย่างกับแม่น้องกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่น้องกันย่างปลาหมึกนะคะ หมึกย่างร้อนๆ แล้วก็มีห่อหมกค่ะ นี่ค่ะห่อหมกปลาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีมีกุ้งฝอยนะคะ ห่อหมกกุ้งฝอยก็มีนะคะ นี่ห่อหมกปลาค่ะ นี่จ้า แล้วก็มีน้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ดนะคะเนี่ย นี่จ้ะ น่ากินไหมคะน้ำจิ้มแม่น้องกันทำเองนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนะ channel นะคะ จ้ะ แม่น้องกันทำงานเสร็จแล้ว จ้ะ อาหารว่างมื้อนี้นะคะ กินปลาหมึกย่างค่ะ ไม่รู้ว่างไม่ว่างนะปลาหมึกย่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ แม่น้องกันย่างเองนะคะ ปลาหมึกตั้งโลครึ่งครึ่ง โลครึ่ง โลละร้อยค่ะแม่น้องกันซื้อมา ซื้อข้าวย่างเขาไม้ละสิบบาท ไม้เล็กๆเรามาย่างกินเดียว ได้เยอะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ฝากด้วยค่ะ แวะมาให้กำลังใจแม่น้องกันด้วยนะคะ แม่น้องกันตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่าแม่น้องกันนะคะ แม่น้องกันไปทุกบ้านนะคะ แม่น้องกันแวะไปทุกบ้านค่ะ ไปให้กำลังใจทุกบ้านเลยค่ะ ตุ๊กแกร้อง ดูตุ๊กแกเสียงตุ๊กแกร้อง
ตรงไหนอะพ่อ
ตัวใหญ่มากเลยแหละ ฟังเสียงร้องดิ
ไม่รู้มองไม่เห็น
เอาตุ๊กแกบอกว่าตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกมาบอกหวยหรือเปล่า
สามหนึ่ง สามหนึ่ง
ป่า สามหนึ่ง ตุ๊กแกไม่ได้บอกสามหนึ่ง
แมวโอ้โอ้ สงสัยตุ๊กแกกินปลาหมึก
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องกันขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบก็ผ่านเข้ามา ไม่ชอบก็ผ่านออกไป <laughs> แม่น้องกันพูดยังไงก็ไม่รู้หรอก ขำๆค่ะขำๆฝากช่อง อีกช่องนะคะแม่น้อง น้องข้าวฟ่างแฟมิลี่นะคะ ฝากด้วยค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแวะไปดูไปชมช่องพี่เขาด้วยนะคะ
นี่เล่นสปิน กลับมาได้
ฝากด้วยค่ะ
แกเราตรงไหนน่ากลัว
น้องข้าวฟ่างแฟมิลี่นะคะ ฝากเข้าไปชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ น้องข้าวฟ่างแฟมิลี่ค่ะแล้วก็ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถูกใจก็กดไลค์เข้ามา แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อ
กดเออเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
แล้วอะไรครับ
กดติดตามครับผม
สำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย